สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Win a day อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวขนม ขนมอะไรเอ่ยให้ทายนะครับ โหจากที่เราไปหาตะเวนมาหลายที่นะครับ ไม่เจอเลยครับไม่ว่าจะเป็นเซเว่นท็อปโลตัสพาซิโอหรือเวสเกตไม่เจอเลยครับ แต่วันนี้เราหามาได้แล้วครับที่สะพานเหล็ก ขนมนั่นก็คือ อะไรครับ ช็อกโกบีนั่นเอง เย้ แล้ววันนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องแกะกล่องกันแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาแกะกันเลย นี่นะครับคือช็อกโกบีครับ โอเคเดี๋ยวเรามาแกะกินกันเลยนะครับ อ่าและนี่ครับคือกล่องของช็อกโกบีนั่นเองครับ จะเป็นกล่องสีอย่างนี้นะครับ กล่องสี น้ำตาลนั่นเองครับ นี่ครับคือช็อกโกบีนะครับแถมเขายังมีของแถมมาให้หนึ่งชิ้นนะครับ คือสติกเกอร์นะครับ เรามาแกะของแถมกันก่อนเลยนะครับ ของแถมแกะไม่ออกครับเนี่ยแล้วเราก็มาแกะของแถมกันดีกว่าครับ เดี๋ยวเรามากินนี่ก่อนก่อนเลยครับ ครับ หน้าตาข้างในมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองชิมกันครับ อืม อืมอร่อยมากเลยครับ อืม รสชาติมันก็เป็นรสชาติของช็อกโกแลตนะครับเป็นข้าวโพดกรอบรสช็อกโกแลตครับรสชาติช็อกโกแลตนะครับ อร่อยมากเลยครับ อืมอ่ะเพื่อนๆครับ ชิมไหมครับ นี่นะครับ อร่อยมากเลย ผมอยากให้เพื่อนๆชิมมากเลยครับ อืมชิมกันหมดแล้วเราก็จะกินบ้างนะครับ อืมอืมอืม อืมอร่อยมากเลยครับ very good ครับ โอ้เพื่อนๆครับเหลืออีกสามชิ้นเองครับหมดแล้วเนี่ยครับ อืมอืมนี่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  อืมโห อยากกินมากเลยครับ แต่ไม่เป็นไรครับยังเหลืออีกสองกล่อง ยังกินได้ครับ หมดแล้วเดี๋ยวไปซื้อใหม่ครับ อืม อืมการกินแบบอร่อยครับ อืมมาถึงแล้วครับ เฮ้ ตอนท้ายนะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะของแถมกันนะครับ เรามาดูกันครับว่าของแถมมันคืออะไร อืมคืออะไรนะ หืม มันคือการ์ดชินจังบานาน่านั่นเองครับ นี่นะคือการ์ดชินจังบานาน่านะครับนี่คือของแถมของเขานะครับโอเค โอ้ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งครับ ช็อกโกบี นะครับสำหรับใครที่อยากกินเหมือนผมนะครับสามารถไปหาซื้อกันได้ที่เมกะพลาซ่าชั้นหนึ่งนะครับสะพานเหล็กนั่นเองครับคลิปนี้ชอบกันหรือเปล่าครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆให้เรามารีวิวกันอีกนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย